ในคู่สุดท้ายด้วยครับ ทั้ง พีณภัทรเบแล้วก็โนลิมิตครับวันนี้ มาเจอกับทางด้านพีณภัทรเบครับสำหรับโนลิมิตคู่นี้เคยเจอกันมาครับอาจจะไม่ใช่สนามนี้ครับ สนามใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงนี่ครับ ถ้าใครถามสกอร์ผมจะแจ้งให้ทราบด้วยครับ แพ้พีณภัทรมา10-1ครับ แต่ว่าชุดนั้นกับชุดนี้อาจจะไม่ได้คนละชุดกันครับ ทั้งโนลิมิตแล้วก็ทั้งพีณภัทรเบครับแต่ผู้เล่นหลายๆคนของทางด้านพีณภัทรเบเนี่ยเคยเจอกับโนลิมิตมาครับเมื่อวันอาทิตย์ครับ
บอกพวกมันเร็วๆหน่อยได้ไหม
เอาละตัวผู้เล่นก็ยังไม่สมบูรณ์เลยครับทางด้านโนลิมิต แต่งตัวกันก็ช้าเลยเกินครับ เร่งมือนิดนึงครับ เชิญเลยครับแต่งตัวเสร็จแล้วเชิญเลยครับ เกมในครึ่งเวลาแรกกำลังจะเริ่มครับ เป็นพีณภัทรเบย์ครับได้เสียลูกเริ่มเล่นก่อนก็บุกจากขวาไปซ้ายครับ ตัวผู้เล่นหลักๆอยู่กันครบถ้วนสมบูรณ์ครับสำหรับพีณภัทรเบย์ครับเช่นเดียวกับโนลิมิตครับ
มีใบแดง ใบเหลืองก่อน
ใบแดงอย่ามาเอาตรงนี้
เฮ้ยมีนะเดี๋ยวแจกใบแดงเลยโอ้โหเอาตรงนี้ น่าจะบอกเขาเตะเยอะเนี่ยไอ้เหี้ยบังบังบังนะเหรอบัง
เออสบาย ค่อยเดิน
ฟันดองอย่างเงี้ยสบายสบาย
แม่เล่นแบบไม่ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรเยอะ
เจอ
วันนี้
ครึ่งแรกนี่
โค้ชบอกว่าวันนี้ไม่มีแรง นนเล่นอีกแป๊บนึงก็ได้ ดูไอ้นี่อยู่ ดูเชิง
รู้เชิงอยู่ด้วย
ขออนุญาตแบงค์20ใครก็
นี่โอ้โห ชนะที่คุยชิบเป่งเลย
ดูตอนแรกไม่ค่อยวิ่งมา
เรามาดูครับคู่สุดท้ายครับ หนุ่ยยิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห อะไรมันจะเร็วป่านนี้ครับ โอ้นาทีเศษๆเท่านั้นครับหนุ่ยครับโอ้ยิงลูกนี้หายเลยครับเสาสอง โอ้เรียกว่าเป็นประตูที่รวดเร็วเหลือเกินครับเล่นมาแค่นาทีเศษๆเลยครับ ขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับทางด้านพีรพัฒน์เบ อาจจะอัดอั้นตันใจมาจากเกมที่แล้วด้วยครับเกมที่แล้วพีรพัฒน์เบแพ้ให้กับผู้การมา2-1ครับโอ้เรียกว่าพลิกความคาดหมายเลยครับ
คือโดนอีก10ไง โดนเพิ่มอีก10 ตัวไม่ครบขนาดนี้ ข้างสนามนั่งยืนกันลืม ไม่มีนี่ไม่มีนุ้ยไม่มีด้วยสมาธิ
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชร วนแล้วเคาะสั้นๆครับ บอล แต่ขึ้นนำเร็วแบบนี้นี่ลูกเกมก็เริ่มสบายเลยครับทางด้านพีรพัฒน์เบครับ ฝังสนามออกมาเบส ยาวยิงไกลลูกนี้แหมจะปั่นโค้งแหมบอลมันตกแล้วไม่โค้งครับ ไปตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับ โอ้โหแล้วคืนลูกนี้ไอ้ตูนเล่นยากเลยครับดักกลับมาได้พี่น้อยเบแต่ว่าจ่ายบอลไม่ดีนะตูนดักกลับมาได้ แต่ให้บอลแล้วเนี่ยยังไม่แม่นครับทางด้านโนลิมิต โยกหลบออกมาทางขวาสวยบอล ทางซ้ายมีเติมอยู่ครับ ยังย้อนกลับไปทางขวา เพชรเบิ้ลยาวข้ามมาแล้วโอ้โหลูกนี้ฝาแล้วไปชาร์จผู้สองตูครับยาวครับจังหวะ ขึ้นไม่ถึงนี่ไปจ้วงด้านล่างนี่เสียฟาวครับ จังหวะพยายามจะเปลี่ยนแกนเร็วมาครับสำหรับพีรพัฒน์เบ เพื่อนก็เล่นลำบากพอสมควรครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับบอลมันมาสูงครับ ปังเตะเปิดมาทางซ้ายไม่ถึงครับ ย้อนกลับมาเพชร ให้สั้นมาแล้วยิงอีกแล้วโอ้โหมุมเดิมเลยครับ โอ้โหนี่ครับมุมเดิมเลยครับจังหวะนี้ เต้ครับโอ้โหเอาไม่อยู่จริงครับแล้วกองหลังนี่ โอ้ต้องบอกว่ายืนกันเหม่อเลยครับ โอ้โห2-0แล้วเล่นมายังไม่ถึง4 นาทีเลยครับ โอ้แล้วนุ้ย2 ลูกแล้วคนเดียวครับจังหวะยิงเหมือนเดิมกับลูกแรกเลยครับ โอ้โหมุมก็มุมเดิมครับเหมือนรีเพย์กลับมาเลยครับ โอ้โหดูว่าตอนนี้ตามหลังเป็น0-2ครับสำหรับโนลิมิต ย้อนกลับมาบูมตั้ม วนออกมาทางซ้ายครับก๊อฟ ให้ตามช่องมาโล คืนอีกทีหนึ่งก๊อฟ จะล็อกไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้าย ไม่ทันครับแม่จังหวะนี้ เล่นเร็วทันทีครับ เพชร วนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ข้ามฟ้าออกมาทางขวาบอล เปิดเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายทีหนึ่งยาวจับจังหวะไม่ดีครับลูกนี้หลุดออกข้างไปได้ลูกทุ่งครับ แล้วเล่นเร็วทันทีไม่ผ่านเหมือนกันครับจังหวะสุดท้ายปุ๊บคืนมาตรงกลางครับนุ้ย ล็อกหลบแล้วล็อกเข้าตรงกลางทีหนึ่งเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ ตั้งป้อมครับเปิดยาวเลยครับเกม ยาวกระตุกมายังไม่ออกครับปุ๊จับบอลแรกไม่ดีนะจังหวะนี้แล้วบังเอาโดนเข้าจากด้านหลังฟ้าครับ จังหวะลูกนี้โดนบังแล้วเข้าหัวไปนิดนึงครับดันจากข้างหลังผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ
ยอมใจก่อนลงเนี่ย
เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกครับหนุ่ยอีกแล้วอยู่ที่บอล ยิงยัดมาเต็มกำแพงเลยจังหวะนี้ โอ้โห พุ่งย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชร เปลี่ยนการออกมาทางซ้าย หนุ่ยอีกทีหนึ่งคราวนี้ยิงก็ ไม่เข้าเป้าครับ เล่นเร็วทันทีครับโนลิมิตเตอร์ ย้อนกลับมาตูน ชิปยาวขึ้นหน้ามาโลพักอกลงมาสวยครับจังหวะนี้แล้วเปิดไม่แม่นครับดักกลับมาได้บอล หาทะลุมาสวยครับ แล้วให้มาย้อนหลังนิดนึงยังได้อยู่ปุ๊ มาย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ บอล มาที่เกมครับเล่นเปลี่ยนการเร็วเลยครับออกมาทางซ้ายครับเพชร อ้าวแล้วเกี่ยวไม่ดีตอนนี้ดักกลับมาได้ครับ กอล์ฟให้ทางซ้ายมาครับ โล จะหลบแล้วลูกนี้ฝาครับเกม ไปสะกิดไปนิดหนึ่งครับ แล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ยิงฉลับออกหลังครับได้เป็นเตะมุมครับ เปิดยัดมาเสาแรกลูกนี้โอ้โหเตะ ทิ้งออกไปได้ครับ ตุ่มไก่มาโป่งได้แล้วโอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านมือผู้สาตูครับอาร์ตเล่นเร็วทันทีทันหรือเปล่าทางขวา จังหวะนี้โอ้โหบอลมันมาแรงครับ เตะมุมเล่นสั้นครับ ย้อนกลับมาบอลยิงลูกนี้ชันแหลบออกข้างครับ ยาวเกี่ยวไม่ดีครับตอนนี้ให้ไม้ปุ๊บเปิดชันแลบแล้วก็ออกหลังครับ
ตัวเนี้ย ออกมาตัวหนึ่ง
เตะมุมเล่นสั้นครับ 1-2 แล้วเปิดเสาแรกไม่มีใครเลยครับ ตุ้มไกลทันทีครับอ้าวรถจับบอลไม่ดีครับเกมจังหวะนี้วิ่งมาเจอกับนุ้ยครับยังเอาตัวรอดมาได้ครับนุ้ยให้ทางซ้ายมายาว เปิดตรงกลางโอ้โหให้ลึกเกินไปครับแล้วดูว่าจะโดนสวนกลับครับ บังอยู่แล้วคืนมาอ้าวตั้มยิงโอ้โหหลักไม่ดีครับจังหวะนี้ พยายามจะไปฝืนจังหวะยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เพราะเล่นสั้นทันทีครับ ปุ๊บเก็บได้ข้างหน้ามีคนเดียวครับยังไงครับหลบมาสองแล้วจะหลบอีกคนหนึ่งยังไงครับโอ้โหดูตามติดเลยครับตั้มในมือมาก่อนเลยครับ แต่ทิ้งออกไปได้ครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับพีนภัทรเบเล่นสั้นมาพักแล้ว ไม่ได้จุดโทษครับตอนนี้แม่ลงไม่ได้ก่อนเอาเตะไม่โดนครับปีเตอร์ เตะทีนึง แม่ต้องช่วยกันเคลียร์ทิ้งครับแม่ลูกนี้ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามมาครับ สองผู้เล่นของทางด้านโนลิมิตครับมารอเปลี่ยนครับเอาจ้องครับลงมาแล้วก็ปาอีกคนหนึ่งครับ ยิงไกลมารับเข่าสองครับ ทุ่มไกลทันทีแล้วตอนนี้ยาวมงทิ้งมาตั้มเก็บได้ตรงกลางครับ ให้ทางขวามาไปพลิกลูกนี้ไปสวยครับแล้วดูครับใหญ่กว่าเปิดมาไม่ผ่านแกงเอาเลยโอ้บอลไปสะดุดส้นเท้ายังดีครับรับเข้าซอง เล่นเร็วทันทีครับพี่นวัดเบย์บอล ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเกม เคาะสั้นๆครับ เปิดด้วยซ้ายไม่ผ่านด็อกครับแหมอกพักสวยครับ เปิดฉลับ ให้ทางซ้ายมาว่างครับยาว เปิดย้อนมาแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหเข้าหรือเปล่ามาไม่ได้ครับ ชนเสาแล้วไม่ออกด้วยครับโอ้โหจังหวะยิงผ่านผู้สาตัวไปแล้วปุ๊ ตวัดยิงลูกนี้มาเกือบได้ครับอ้าวแล้วจังหวะนี้แฮนด์บอลครับ โอ้โหบอลผ่านมือผู้สาตัวไปแล้วไม่ผ่านเสาครับ พี่ตูนเตะทิ้งเลยครับไม่มีใคร ให้สั้นทางขวามาครับดูว่าตอนนี้เข้าซ้ายยิงโอ้โหเต็มมือแล้วปัดแล้วเซฟอีกทีครับ ตูนบอกมาทางซ้ายครับ ก๊อฟ ดอง มองข้างหน้าไม่มีใครขยับเลยครับให้ทางขวามาลูกนี้โดนเพชรออกข้างครับ
เพิ่มสกอร์ให้ทีมเราเหรอ อ๋อ
ตูมไกลมาบูมเก็บไม่อยู่เอ้าเกมแม่จังหวะนี้ ยาวครับเก็บได้ยังไม่ออกครับ เปิดทิ้งออกมาบอล ให้ออกมาที่เพชรครับ ย้อนกลับมาบอลอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆเซตครับดูครับเปิดจับมาสวยครับพี่ปูยิงแล้วโอ้โหดูครับลูกนี้ ยิงได้ดีเลยครับผู้ต่อสู้ปัดโดนปลายมือแต่ว่าไม่ออกครับ โอ้โหจังหวะนี้ตวัดยิงได้สวยเลยครับ โอ้โหดูครับแม่ตอนนี้โนลิมิตลำบากเลยครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี่ยืนกันห่างครับ เอายาวจ่ายไม่ดีแล้วชันแลบแล้วลูกนี้ออกข้างครับ จะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับสำหรับทางด้านโนลิมิตครับเอาตรงลงมาครับถอดก๊อปออกมาครับ มองข้างหน้าอยู่ดูว่าเพชรเปิดยาวมาเอ้าแล้วไปรอโอ้โหเกือบโดนเยอะมากจังหวะนี้ โอ้โหผู้สาตูไปรอบอลนี่เกือบเสียแล้วคืนกลับมาตุนเอาจับบอลโหหายตัวยังได้ครับ ไป ทางซ้ายมีครับ ให้มาดองไปครั้งหนึ่ง ชิปมาลูกนี้แล้วโอ้โหบูมจังหวะนี้โมไม่โดนครับ โอ้โหยกมาสวยเลยครับในกรอบครับ ขอเล่นสั้นๆครับนุ้ยเพชร แต่ออกมาทางซ้ายยาว เพชร จะ1-2นุ้ยไม่ได้ครับลูกนี้อ้าวแล้วเก็บได้ครับบูม3คนครับข้างหน้าบูมยิงเองแล้วก็แหมบอลมันไม่มีน้ำหนักครับ เพชร นุ้ย ให้ตรงกลางไม่ผ่านครับตรงนี้แล้วดูครับเจอกับตั้มนุ้ย2คนบูมกับตั้มเปิดชันแลบ ให้มาสวนตรงกลางว่างแล้วไปจับแรกไม่ดีตอนนี้บอลกระตุกมายังแก้สวยครับพีนวัฒน์เบ ให้มายาวแล้วยิงหักข้อบ้างแล้วโอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่วันนี้ยิงหักข้อแต่ละคนนี่โอ้โหเสียบเสาทุกคนเลยครับสำหรับพีนวัฒน์เบ โอ้มาได้ประตูที่4แล้วแต่ยาวครับจังหวะสวนกลับครับ ตวัดหักข้อมานี่ไม่ต้องมองเลยครับตามความรู้สึกครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่ายิงได้ดีแล้วตอนนี้เปลี่ยน เอาบูมออกแล้วส่งตีมาครับ โอ้ต้องบอกว่าผู้เล่นชุดนี้นี่อาจจะเกมรุกอาจจะไม่วู่วามแต่ว่าถ้าลงมาแบบนี้เกมรับก็อาจจะแน่นขึ้นครับสำหรับทางด้าน โนลิมิตครับ ขอสั้นๆมานุ้ย ให้ทะลุช่องก็ทะลุไปหมดเลยนะไม่มีใครครับ ตั้งเตะเล่นเร็วทันทีครับ ตรง เปิดยาวครับทิ้งมาลูกนี้โหม่งได้แต่โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับโดนหัวเกมครับ เกมเข้าสู่ช่วง4นาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับโอ้พีรพัฒน์เบนำอยู่4-0ครับ เตะมุมในด้านซ้ายครับเปิดยัดมาที่เสาแรกชันแลบจังหวะ2ยังเก็บได้ครับฟุก หมุนหลบมาตรงกลางแล้วดูว่าข้างหน้ามี3คนให้ไม่ผ่านน้องครับเคลียร์ทิ้งเลยครับ ซูมย้อนมาแล้วเก็บไม่ได้บอล โอ้แล้วปลายหลุดมายิงโอ้โหด้วยยังติดเซฟครับอาร์ตยัง ใช้เท้าเซฟไม่ได้ครับ ปลายจับบนทางเดิมแบบหลอกอีกทีหนึ่งบอลเอาไม่อยู่ครับยิงด้วยขวาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับแม่น้ำหนักเบาเกินไปครับ ขอสั้นๆนะครับดูว่าตอนนี้ไม่เร่งเท่าไหร่ครับ เปิดลึกมาข้างหน้าก็โอ้โหแรงเกินไปครับ ข้ามฝ่าออกมาทางขวา ตี ปั๊มบอลกันจังหวะสอง เก็บได้ครับพีรพัฒน์เบจะสวนกลับครับยาว แทงต่อมาลูกนี้แหมผู้รักษาประตูยังอ่านเกมได้ดีครับแต่ทิ้งออกข้างไปได้ครับเอาปล่อยหลุดไปนี่ข้างหน้านี่รออยู่แล้วครับ ตุนกันสั้นทันทีครับเพชร ไอ้ตรงกลางมาแล้วแปะจังหวะนี้ขึ้นอีกทีปุ๊บโอ้โห แต่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบซะงั้นครับ โอ้โหแล้วแปะตรงกรอบนี่มีโอกาสยิงประตูสูงมากครับหมดระยะสอดจ่อเลยครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับทิ้งยาวอีกทีครับโนลิมิตปลายพักแรงไปนิดนึงครับ จังหวะสองเก็บมาได้ครับยาวออกมาทางขวาบอล ยิงไกลแล้วโอ้โหลูกนี้สุดสวยเลยครับ โอ้โหดูแม่ยิงลูกนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบครับบอลครับทั้งน้ำหนักและทิศทางครับโอ้โหเสียบหน้าต่างเลยครับ โดนลูกยิงไกลเล่นงานครับตอนนี้ทางด้านโนลิมิตครับเจาะ จังหวะยิงอาจจะไม่ได้มีไปยิงจ่อๆจริงครับโอ้แต่ยิงแต่ละลูกนี้นอกกรอบเขตโทษทุกลูกครับ แล้วทำได้ดีจริงครับสำหรับทางด้าน พีรพัฒน์เป้ครับโดยเฉพาะจังหวะของบอลน่ะยิงเต็มข้อเลยครับ เปิดลึกมาไปครับคนเดียวข้างหน้าเก็บได้ครับ เดี๋ยวให้ไม่ผ่านครับตอนนี้ แต่ลอดขามาสวยครับเพชร ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ นุ้ย ให้โอ้โหจังหวะนี้จ่ายไม่ดีครับ ยาวถึงก่อนให้มาอาข้างหน้าว่างครับ ยิงเองโอ้โหเสาเต็มๆครับพี่ปุ๊ จังหวะนี้ได้กดเท้าขวาครับโอ้โหเต้นี่ ดูครับมาแต่ละลูกนี่โอ้โหยากๆทั้งนั้นครับ ทุ่มไกลมาลูกนี้ ดูว่าม้วนหน้าม้วนหลังอยู่เกม ม้วนกลับไปทางเดิมแล้วจังหวะสุดท้ายปั๊มบอลกันยังไม่ออกครับ จะไปเตะทิ้งแม่เหลี่ยมเสียเปรียบดักกลับมาได้คืนมาตรงยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับครึ่งเวลาแรก